ทุกๆปีเนี่ยก็จะมีรายงานให้ฟังอยู่เรื่อยๆเลยนะในวันคุ้มครองโลก แต่ก็อย่าไปตั้งใจ สังเกตเกินไปนะจ๊ะเมื่อเรานั่งธรรมะเนี่ยถ้าเราสังเกตเกินไปนะ จ้า <laughs> เลยไม่ได้กินแห้ว นี่นะ <laughs> โดนแห้วกิน <laughs> ตั้งใจใส่ใจสบายอย่างเดียวเท่านั้นแหละ อย่างปีที่ผ่านๆมาอย่างปีที่แล้วเนี่ย ก็จะมีเรื่องเล่ามาถึงครูผู้ใหญ่อยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ ว่าได้เห็น เนื้อนาบุญ ที่สูงใหญ่ ในทำนองคล้ายๆกันอย่างนี้นะจ๊ะ สูง ก็ประมาณนั้นน่ะ แต่สังเกตอาการเดินเห็นในสภานะ แล้วท่านกำลังจะไปวิหารคต แต่ก็ไม่ทราบว่าไป ไม่มีใครไปติดตามไปถึงวิหารคตเนาะ ก็เห็น ชอบอาการเดินของท่าน ที่เดินเนิบเนิบ นี่เขาใช้คำนี้นะ เดินเนิบเนิบ ถามเป็นไงเดินเนิบเนิบ คือเดินเหมือนลอยลอย เหนือพื้นนิดนิด ก้าวธรรมดาช้าๆแต่เหมือนพระก้าว3 4 9คือพระเราก้าว3 4 9ท่านก้าวเดียว อย่างเงี้ย3 4 9ท่าน ก้าวเดียว1 9อย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าเราใจใสใจสบายมันคุ้มครองโลก นี่นะ เราอาจจะมีบุญตาดีมีบุญ ได้เห็นท่านแต่อย่าไปสังเกต เอาว่าปุ๊บปั๊บบุญบันดาล ดีไหมจ๊ะ เหมือนอีกเรื่องหนึ่งเอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> เช็คเรตติ้ง ว่ายังสนใจอยู่ไหม สนใจก็เอาสักกองสิ <laughs> นี่นะ นี่นะ <laughs> คือท่านก็ไม่ได้ตั้งใจเล่าเลยจ้ะแต่พอดีเรื่องมันประติดประต่อกันมาอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่คาดคิดว่า จะได้เห็น บุคคลอันเลิศนี่นะ แล้วก็ เห็นวันเดียวกันถึง3 วาระ ถึง3 ครั้ง นี่จ้ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า นี่นะ
ต่อต่อครับต่อ
<laughs> ก็กำลังจะต่อนี่ไงแหมนักเรียนเนี่ย อ๋อนักเรียนลุ้นเหรอ เมื่อวานอ๋อพอเอาล็อกเก็ตยายดูเห็นเจ็บปวดเป็นแถวเลย ลองโอ้ยอย่างเงี้ย นี่นะเอาถึงไหนลืมไปเลย คือนี่นะ พุทธบุตรท่านนี้เนี่ย ท่าน จะไปปราจีนบุรี แต่ก็ไปผ่านทางนครนายก มีภารกิจที่จะไปตรงนั้นเนอะ ก็เลยไปกับสารถี สารถีขับรถพาไป ไปขับรถประมาณสัก100เศษ อ๋อครูไม่ใหญ่ในนี้ได้แค่90นั่นเอง90ก็หยองหยองเลย ไม่กล้าออกนอกวัดเลยของท่าน100กว่า เคยให้เขาเคยขับพาไปส่งทีเนาะ สมัยตอนยังแข็งแรงอยู่นะ170คุณไม่อยากสงสัยเอ๊ะทำไมมันเร็วจังเลย พอถึงที่หมาย คือก็นั่ง นิ่ง <laughs> ดูไอ้เครื่องวัด170ถ้าจำไม่ผิดจะประมาณนี้เนี่ย พอลงมาก็ บอกเขาไปทีหลังอย่าขับ เร็วอย่างนี้ เขาบอกอ้าวก็ผมมากับหลวงพ่อ นี่หลวงพ่อคูณจะบอกว่า ร้อยก็โดดแล้ว นี่170ครูไม่ใหญ่ไม่กล้าโดด เหมือนนั่งหอขึ้นไปภูกระดึงเหมือนกันเลย ไอ้ความที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ เห็นในหนัง เนาะ ในหนังเขาขับหอ ลงหุบเนี่ยเชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวนี่นะ วันนี้เราได้นั่งหอ นี่ เลยสั่งนักบินว่า เอาแบบในหนัง <laughs> จิ้วจิ้วจิ้วเหมือนกันเลย แล้วก็ไปจนกระทั่ง ไปถึง หน้าผาเนี่ยหน้าผาภูกระดึง ก็คืออยากดูว่าเออเราดูระดับสายตา ภูกระดึงว่าพื้นราบจะเป็นยังไง ก็ให้นักบินขับ บินดูใกล้ๆพอเสร็จเรียบร้อยก็ ขึ้นไปลงบนภูเนอะ นักบินก็บอกนี่ถ้าผมไม่ได้มากับหลวงพ่อนะผมไม่เอาอย่างนี้หรอก ถามมันเป็นอะไรหรือ อย่างนี้มันจะมีลมชนิดหนึ่งเรียกอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะตามหลักวิชาเขาเนี่ย มันจะดูดเข้าไปปะทะหน้าผา แปลว่าถ้าไปถึงนั้นก็ซีก่อน นี่วีรกรรมอย่างที่เขาไม่บอกอะไรเลยเนี่ย อีกทีก็ไปทางเรือเนาะ ทางเรือลงเรือจากที่ภูเก็ต สังเกตดูเอ๊ะท้องทะเลวันนี้ทำไมว่างเปล่า ไม่ค่อยมีเรือนะ ครูใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยให้เขาพาไปเกาะคนหนึ่งก็บอกว่าปะการังใต้น้ำมันสวยมองจากเรือลงไปสวยเนี่ย ก็คลื่นมันก็สูงเนาะ ก็เอ๊ะมันก็สนุกดีนะ เพราะไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งไปถึงเกาะนั่นนะ จะมองไอ้ปะการังใต้น้ำทีนี้เด็ก ถือท้ายนะก็จะต้องเอาสมอโยน มือสั่นโยนโครมลงไปลืมผูกเชือก และเสียสมอฟรีไปเลย พอกลับมาเข้าฟังบอกนี่ถ้าผมไม่มากับหลวงพ่อผมไม่ขับเรือเจอกันไป3 ทีแล้วนะ รถครั้งหนึ่งฮอครั้งหนึ่งเรือครั้งหนึ่งโอ้อมิตภะ อย่างนี้ไม่เอาเราต้องบอกก่อนนะโอ้อย่างหลวงพ่อคูณต้องบอก ร้อยกูกระโดด เอาลืมไปเลยไปจะเล่าเรื่องอะไร เอาร้อยกว่าใช่ไหมจ๊ะเอ๊ะทำไมมันยาวเหยียดขนาดนี้นะ ในช่วงถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ ระหว่างนครนายก ถึงปราจีนช่วงนี้นะ ก็ เห็นพุทธบุตรรูปหนึ่งนะ สูงสูง ก็ห่มสีอย่างนั้นนะ จะว่ากลักไม่เชิงอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ แต่ว่า มีหมวกคลุมเหมือนหมวกเวียดนามเหมือนที่เคยเอามาให้ดูตอนนั้นนะนึกออกไหมจ๊ะ นี่เนาะ หมวกเวียดนามใช่ไหมจ๊ะ ใช่จ้ะ ท่านก็เดินสบายและชอบดูอาการเดินของท่าน ท่านเดินธรรมดาธรรมดาอยู่ในซีกเดียวกัน ซีกซ้าย นึกออกใช่ไหมจ๊ะ ซีกซ้าย ก็ขับ โดยท่านไปท่านเดินเนิบเนิบเนิบ ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าท่านเดินสวยดีนี่ครั้งที่หนึ่ง ก็ ผ่านไปอีก20กว่านาทีครับระดับ100เศษ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ เห็นอีกองค์หนึ่ง ยังกับ ก๊อปปี้ภาพนั้นมาเลย อยู่ ซีกเดียวกันนั่นแหละ
โอ้
ก็ชอบอาการเดินก็นึกว่าท่านมาคงมาเป็นทีมมึงหรือแบ่งระยะ ก็ยังไม่ได้คิดอะไร เอะใจนิดหน่อย ขับไปอีก100 เศษเหมือนกัน30 กว่านาทีเนาะ เจออีกแล้ว อย่างนั้นน่ะ ตอนนี้เริ่มเอะใจเอ๊ะ ทำไมยังกับก๊อปกันมาเลยเนาะ น่าจะเป็นองค์เดียวกันเนาะอย่างนี้จ้ะ น่าจะเนิบเนิบเนิบแต่ว่าเนิบเนิบระดับ100 เศษนี่ อ๋อเนิบนี้ไม่ธรรมดานี่เนาะ ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะฉะนั้นวันคุ้มครองโลก ตาดีมีบุญ อาจจะ แต่ต้องใจใสใจสบาย แล้วไง
อะไรก็สำเร็จ
<laughs> นักเรียนทำลืมพอได้ลูกอมไปแล้วก็ลืมเลย <laughs>